ฝนตก เอาลงเดินไอ้นี่เดินจับมือมันถึงจะไม่ลื่น ระวัง เว้ย น้องอลิย่ำอะไรอยู่อะลูก โอ้ยไปแล้วฝนไปแล้ว เออเสียงอะไรร้องเมื่อกี้
มา
<laughs>
เฮ้ยเบ้
ไป มันร้องอัมเบ้ ใครร้องอัมเบ้เนี่ย อัมเบ้ฝนตกบ๊ายบายอัมเบ้ยังอะลูก อาลีบ๊ายบายอัมเบ้ยัง